ครับในการออกแคมป์นะครับ นอกจากเราจะมีเต็นท์ที่นอนสบายแล้วอ่ะ สิ่งที่เราที่ควรมีก็คือเก้าอี้ที่มันนั่งสบาย กับเตียงที่มันนอนสบายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอยู่สองตัวนะครับ ที่ได้มาใหม่ เก้าอี้เป็นของ NORTHWAY นะครับ รุ่น Tactical King Size กับเตียงพองลมอัตโนมัตินะครับ ของ naturehike เอตัว ตัวเก่ากว่าปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันตัวเก่ากว่าหน่อยจะเป็น สิบสอง เซนไอ้ตัว สิบ เซนนะครับ
สิบเซน
เรามาดูที่เก้าอี้ก่อนนะครับ เก้าอี้ที่แบบเป็นตัวที่ยอดฮิตมากกว่าแป๊บเดียวก็จะหมด แต่แป๊บเดียวก็จะหมดนะครับ ตัวนี้กว่าจะกดได้นี่แบบเรามาลองกางกันดูนะครับ ดูว่ามันสบาย ผมอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับวิธีกางก็ง่ายครับ เราก็เขย่าเขย่าเขย่า ไม่เขย่าไม่ได้เขย่าไม่ได้อืมนี่เขาจะมีแผ่นรองกันจมมาให้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่บอลเลย
มีรอยพลาดกัน
งานก็เป็นตัวอลูมิเนียม น่าจะเป็นเกรดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ ตัวผ้านะครับเป็นผ้า หกร้อยดี ครับ ผ้าออกฟอร์ด เป็น double Oxford ครับ มันก็จะหนา มีความหนานุ่มพอประมาณเลยครับข้างบนก่อน กดเข้าไปให้สุดนะครับ เขาล่องมาไปให้สุดนะครับ นี่ครับมันจะมีเชือกให้ดึงนะครับ ดึงให้เข้าล็อกมันปุ๊บ แค่นี้เองครับเราจะได้เก้าอี้ ที่ นั่งได้สบายๆสำหรับคนตัวใหญ่ๆอย่างผม จะมาลองนั่งให้ดูนะครับ ว่าอย่างผมเนี่ย
หนักเท่าไหร่ครับหนักเท่าไหร่
ผมนี่ ร้อยยี่สิบ
ร้อยร้อยยี่สิบช่างช่างเมื่อไหร่ช่างตอนไหน
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
อื้อหือเปี้ยเปี้ยลั่นลั่นลั่น
ทิ้งตัวไปเต็มๆนะครับ
อื้อหือเป็นไงครับสบายไหมครับ
มันก็จะมีความห่อช่วงขานิดนึงแต่ว่ามันก็จะสบายกว่าเก้าอี้ทรงเดียวกันเนี่ยทุกตัวเลยผมบอกให้ทุกตัวเลย ตัวเนี้ยสบายสุดแล้ว ไอ้ตรงด้านข้างเนี่ย มันคือเป็นที่วางแขนนะครับเราสามารถแบะออกมาเป็นที่วางแขนได้เล็กๆ ด้านข้างครับก็จะมีช่องอันนี้จะเป็นช่องด้านขวาจะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆช่องเล็กๆ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยครับ ใส่เราใส่แก้วมักไปได้เลยแก้วนี้ใส่โทรศัพท์ได้ใส่ที่ชาร์จแบตได้อะไรครับ ช่องใหญ่ได้พอสมควรเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูเตียง naturehike ดูนะครับตัวตัวเตียงพองลมอัตโนมัติ
โอ้มีหมอนด้วย
อันนี้ขนาดขนาดจัดเก็บนะครับในถุงเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง สูงเมตรหนึ่ง กว้างอยู่ประมาณยี่สิบเซนครับยี่สิบเซนได้ยี่สิบยี่สิบห้าเซนประมาณนั้น อยู่ที่เรา เก็บได้เล็กขนาดไหนนะครับ ข้างในก็จะมีสายรัดมาให้นะครับ อันนี้เรามาดูที่ตัวถุงก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่อง เอ่อเป่าอัตโนมัตินะครับไอตัวถุงเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็น ตัวเป่าลมได้ โดยที่ตรงเนี้ยครับ ช่องเนี้ยพอเราแกะออกมาปุ๊บ เราเอามาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วตัวถุงลมเนี่ย พอเราโบกสะบัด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  ปุ๊บแล้วเราก็หมุนปิด เราจับไว้อย่างเงี้ย มันก็จะมีลมอยู่ในถุงเนี่ยให้บีบเข้าไป ปึ๊บ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อย่างเงี้ยครับ ผมลองทำดูแล้วมันก็ เราพอเป่าลมเข้าไปจากถุงเนี่ยสี่ห้า สี่ครั้งผมก็ว่าเต็มแล้ว
สี่ปื๊ดสี่ปื๊ด
เออถ้าสี่ปื๊ดถ้าใส่ได้ลมเต็มจริงๆนะครับ ช่องเติมลมเนี่ยเขาจะให้มาช่องเดียวของของรุ่นนี้ เราจะมาดูไอ้ตรงตัววาล์วมันนะครับ วาล์วมันถ้าเกิดว่าเป็นเต็มอย่างเงี้ย มันคือเอาลมออกเวลาเราเอาลมออกเนี่ยต้องเป็นฝาเต็มอย่างนี้ แต่ถ้าเราหมุนปุ๊บ มาเป็นอย่างเงี้ย ปุ๊บ ดูที่มันมีเดือยออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันคือเอาลมเข้าเข้าเตียง ซึ่งถ้าเกิดเราสะบัดปูไว้อย่างเงี้ยทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วเราเปิดทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณสักห้านาทีเนี่ย เตียงก็จะเริ่มพองขึ้นมา อัตโนมัติก็สมชื่อมันนะครับซึ่งเราจะเป่าลมเพิ่มเข้าไปอีกไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาลองทิ้งไว้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้สักประมาณกี่นาทีมันถึงจะพองขยายใหญ่ขึ้น นี่ก็ประมาณห้านาทีได้นะครับ ที่เราเปิดวาล์วทิ้งเอาไว้รอให้เตียงมันเอาลมเข้ามานะครับ มันก็จะได้ความหนาอยู่ประมาณนี้แหละ ซึ่งมันก็ยังนิ่มอยู่แต่มันก็เราสามารถเติมลมเข้าไปได้อีกนิด สักพักหนึ่งมันก็มันก็จะ แน่นพอสำหรับที่เราจะนอนแล้วนะครับ นี้เราจะมาเป่าลมเข้าเพิ่มหน่อยนะครับ เราจะใช้ เอ้ที่เป่าเครื่องเติมลมอัตโนมัตินะครับ เติมเข้าไป
เปิดเลยวะ เปิดเลยนะ
อ่ะ ชอบความแข็งขนาดไหน พอเราเติมเสร็จนะครับ เราก็ พยายามดูวาล์วตรงนี้ให้ดีนะครับ มันจะมีเป็นซิลิโคนด้านข้างพยายามให้แบบว่ามันมันอยู่พอดีเท่ากัน ถ้าเกิดว่ามันบิดนิดนึงเงี้ย มันก็จะเป็นปล่อยลมออก ค่อยๆออก เราต้องพยายามดันให้มันแบบว่าอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคแล้ว เราค่อยหมุนปิด
ที่รักของเรารั่วเพราะเราไม่ดันไอ้ตรงนี้ไอ้นี้เปล่า
เฮ้ยเขารู้เขาทำ
ต้องอยู่ระนาบเดียวกันนะ
อันนี้ผมลองนอนดูแล้วนะครับ ที่บ้าน ลองนอนมาแล้วสองคืน ผมว่ามันก็ ผมเติมลมครั้งเดียวเนี่ย เออ ความซึมออกของลมอ่ะ ผมถือว่าน้อยมาก เพราะผมไม่ได้เติมลมเลยตอนสองคืนรู้สึกว่าความแข็งอยู่ในระดับเท่าเดิมอยู่เลย ซึ่งมันต่างจากไอ้ตัว ไอ้พองอัตโนมัติสามนิ้วมาก ไอ้ตัวสาม ตัวสามเซน ตัวนั้นจะตัวสามเซนหกเซนผมรู้สึกว่า คุณอย่างผมแน่นอนวันนึงเนี่ย ต้องเติมลมแล้ว แต่อันเนี้ย ผมว่านอนคนเดียวเนี่ยโอ้ผมนอนสบายมากเลย พอๆกับเตียง เตียงปกติที่นอนที่บ้านเลยครับ มันก็ถ้าเกิดว่าเรานั่งบนเตียงเนี่ย อ่ะเดี๋ยว เราไปรีวิวต่อในเต็นท์เลย ต้องนั่งให้ดู ยุงจะเข้าไหมเนี่ย
<laughs> มียุงเข้าด้วย
อ่าเอาละ
อื้อหือแม่งโคตรน่านอนมากที่รักเต็มเลย สีหวานมากเลยอะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานั่งนะครับ มันก็จะมีความหยุมหยุมเป็นหลุมเยอะหน่อย เพราะว่าน้ำหนักผมเยอะด้วยแหละ แต่มันก็ นุ่มเด้งอยู่ถ้าเกิดว่าเวลาผมนอนเนี่ย ผมว่ามันก็ ถ่ายเทน้ำหนักได้ดีเลยอ่ะ ผมว่ามันเป็นเตียงที่คุ้มกับราคา เอามากๆเลย อันนี้ผมได้มาอยู่ โค้ดส่วนลดก็อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นิดๆ ซึ่งผมว่ามันก็ ที่คุ้มในเรทราคา สองพัน ปลายๆนิดๆนะครับ ที่ผมราคาได้มา มันก็จะราคาอยู่ประมาณสาม สามพันต้นๆถึง สองพัน ปลายๆ ผมว่ามัน ถือว่าโอเคเลยครับ ความสุขในการที่คุณจะได้นอนเต็มอิ่มทั้งคืน ส่วนคราวหน้าถ้าเราจะมีอะไรมาใหม่ เราจะมารีวิวอะไรเพิ่มก็ คอยดูกันต่อไปนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
คือซื้อมาสองอย่าง เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราสั่งลูกน้องว่าให้ให้ตัดหญ้า